สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะกลับมาติดตามข่าวสารกับข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้ติดตามในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่บ้างนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายครับมีการจับเสี่ยบ่อนไก่ก็ได้ตกอับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ขาดเงินเลี้ยงลูกน้องได้ขับรถหรูขนยาเสพติดเข้ากรุงเทพมหานครครับ เจ้าหน้าที่ก็ยึดทั้งยาบ้ายาไอซ์แล้วก็เคตามีนด้วยครับ พลตรีจรัสปัญญาดีรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้มีการแถลงการตรวจยึดยาเสพติดของเสี่ยบ่อนไก่ที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่มีเงินเลี้ยงลูกน้องนะครับ ก็ได้ตัดสินใจขับรถหรูหมายเลขทะเบียนสศลาชช้างแปดสามสองแปด กรุงเทพมหานครครับ ขึ้นไปยังภาคเหนือที่ชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายนะครับ ขนยาเสพติดทั้งยาบ้ามากถึง สามแสน เม็ด เคตามีน ยี่สิบ กิโลกรัม ไอซ์ หนึ่ง กิโลกรัม มูลค่ารวมกว่า สามสิบ ล้านบาท เตรียมขนเข้ากรุงเทพมหานครครับ โดยมีเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ที่บริเวณถนนบายพาสตัดใหม่ใกล้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ทราบชื่อก็คือนายเลิศชายหอบรรลือกิจ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เสียเจ้าของบ่อนไก่ใหญ่ในเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ดังกล่าวนะครับ
หลังจากที่จับกุมมาได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนค่ะผู้ต้องหารับสารภาพว่านายบรรลือกิจเป็นเจ้าของบ่อนไก่เป็นบ่อนไก่ใหญ่เลยนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะต้องปิดกิจการและที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายค่ะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับลูกน้องเดือนละกว่าแสนบาทเนี่ยนะคะก็เลยหาทางออกด้วยการหาเงินด้วยวิธีอื่นก็เลยขนยาเสพติดจะนำเงินไปใช้จ่ายค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการติดตามพฤติกรรมมานานนะคะซึ่งผู้ต้องหาก็เคยกระทำมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งแต่ว่าตอนนั้นยังจับกุมไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็ไม่รอดนะคะถูกจับกุมได้ในที่สุดพร้อมกับของกลางมูลค่ารวมกว่า
อืมใช่ครับ
สามสิบ ล้านบาทเลยนะคะ